เริ่มต้นเรื่องแรกนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่กําลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้เรื่องของเงินประกันสังคมใช่ค่ะเป็นกองทุนใหญ่ก,กองทุนที่ออมีเขาเรียกได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ประกันตนหลากหลายมาตราไม่ว่ามาตรา3ามสามสแล้วก็เป็นกองทุนที่ทุกคนที่ส่งไปอะ่ะก็คาดหวังแหละว่าเขาจะได้รับการเยียวยาหรือได้ กรณีอย่างอาตอนชลาภาพก็ดีตอนแบบ ช่วงบ้านปลายชีวิตใช่ะนะคะก็เป็นกองทุนที่ดูแลเงินของผู้ประกันตนนะใช่แล้วแล้วก็อีกหนึ่งดราม่าด้วยนะครับหรือว่าหนึ่งเรื่องสําคัญนั่นก็คือเรื่องของการนําเงินไปลงทุนซื้อตึกมูลค่าถึง7จ็ดพันล้านด้วยซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจครับล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพททองทานจินวัฒนะ,ะสั่งการด่วนให้กระทรวงแรงงานเร่งตรวจสอบกรณีดังกล่าวทั้งในส่วนของเงินประกันสังคมแล้วก็ย้ําด้วยนะครับว่าต้องดําเนินการด้วยความโปร่งใสโดยล่าสุดครับนางสาวแพททอง ทานชินวัฒนนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีกรณีประเด็นเรื่องของเงินประกันสังคมและเรื่องของการตรวจสอบการนาเงินไปลงทุนซื้อตึกมูลค่ากว่า7จ็ดพันล้านบาทโดยทางด้านของกระทรวงแรงงานครับได้ด,ดําเนินการในการตรวจสอบและติดตามอยู่และแน่นอนครับว่าทุกฝ่ายต้องช่วยกันตรวจสอบเพื่อรักษาผลประโยชน์ตรงนี้ให้เกิดความโปร่งใสโดยได้มีการเร่งรัดนะฮะให้กระทรวงแรงงานด,ดําเนินการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวในส่วนของ รัฐบาลเองก็จะดําเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลชุดก่อนก็ตามครับใช่ค่ะซึ่งก็จะต้องมีการสารต่อนะคะอะไรที่เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนจะเร่งดําเนินการอย่างไม่ลังเลแน่นอนและตอนนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบโดยได้ลงนามแล้วซึ่งมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานอ่ะถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรจะนํามา รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อเท็จจริงต่อไปด้วยนะคะใช่ครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ส่งเงินเขาก็ใช่<ๆ>เขาก็กังวลใจะนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าเดี๋ยว Battle Future ของเราจะติดตามเรื่องนี้ทั้งในส่วนของการตรวจสอบเงินประกันสังคมและก็กรณีที่ท่านยกตรวจสอบด้วยเรื่องนําเงินไปลงทุนซื้อตึกกว่า70,00ล้านบาทด้วยใช่ค่ะเป็นเรื่องที่เราก็ติดตามกันอยู่อย่างใกล้ชิดแล้วก็มามาบอกต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ประกันตนนั่นเองนะคะ